ครัวครูเกณฑ์สวัสดีครับ คำนี้ขอนำเสนอเมนูเป็นกระดูกหมูนะครับ นึ่งสมุนไพรครับ วันนี้ได้กระดูกหมูมานะครับ โลละ100 บาทครับ ก็ถือว่าไม่แพงครับ นะครับ ส่วนผสมของเครื่องแกงครับ ก็จะมีพริกแห้ง ข่า ตะไคร้ ขมิ้น นะครับ แล้วก็ผสมด้วยพริกสดด้วยครับ กระเทียม หอมแดงนะครับ นี่ก็เป็นจะเอาไปตำเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นพริกไทยเม็ดขาวนะครับ พริกไทยขาว เม็ดผักชีครับผม และนี่ครับ เพื่อความหอมเข้าไปครับ นี่คือ ใบขมิ้นอ่อนนะครับผม ฝนเพิ่งตกมาเลยครับ ฝนเพิ่งตกเลยนะครับ แล้วก็จะมีส่วนผสมที่ผมคลุกเคล้าเข้าไปด้วยนะครับ นี่จะเป็นใบพริกครับ ใบพริก แล้วก็จะมีลูกโดดเป็นลูกพริกด้วยครับ เม็ดพริกใส่นะครับ เดี๋ยวไปชมวิธีการทำกันได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นใส่เกลือก่อนนะครับ พริกไทยเม็ดผักชีครับผม เอาลงมาตำให้ละเอียดเลยนะครับ ละเอียดดีแล้วผมก็ใส่พริกแห้งครับ ต่อไปผมใส่ข่าตะไคร้กระเทียมครับผม ตำเลย ส่วนตัวผมเองนะครับ เมนูนี้เครื่องแกงที่ผมจะไปผสมแล้วหมักอยู่กับ กระดูกหมูนะครับ ผมไม่ได้เน้นความละเอียดนะครับ ไม่เหมือนเป็นน้ำพริกไปเลย ผมเน้นความหยาบๆหน่อยครับ มันจะมี texture ของเรื่องสมุนไพรอยู่นะครับผม ต่อไปพริกสดครับ ขมิ้นครับ กะปิครับ ต่อไปก็เป็นหอมแดงครับ ใส่มากก็หวานมากครับผม ต่อไปก็เป็นเครื่องแกงที่ตำไว้นะครับ นี่ครับ พอหยาบๆครับ อย่าไปละเอียดมากครับ ผสมลงไปเลยครับ โอ้ เครื่องแกงจะเท่ากับกระดูกหมูแล้วครับผม ต่อไปเป็นใบพริกกับพริกนะครับ อันนี้เป็นพริกบ้านๆครับผม เลย ต่อไปเป็นรสดีครับ ใส่ตามชอบนะครับ ต่อไป ซอสหอยนางรมครับ จืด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  ไป ซีอิ๊วขาวครับ อ๋อ ต่อไปเป็นน้ำตาลทรายสักอีกสักเล็กน้อยครับ อีกสักเล็กน้อย สุดท้ายผมก็ใส่น้ำล้างครกหน่อยครับ ป้าบเขาให้ ทำการคลุกเคล้าเลยครับ สรุปใบขมิ้นผมหั่นเป็นชิ้นดีกว่าครับ จะได้ทานง่ายครับ รวมกันไปเลยครับ คลุกเคล้าเข้ากันแล้วครับ หมักก็ 15-20 นาทีครับ สูตรเร่งด่วน จริงๆก็เป็นไปได้ผม ถ้ามีเวลาผมก็สามารถจะหมักข้ามวันข้ามคืนครับ เครื่องก็จะเข้าเนื้อหมดนะครับผม อันนี้ก็สูตรเร่งด่วน ช่วงเวลา 20 นาทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปตำพวกน้ำจิ้มครับ แล้วก็หุงข้าวไว้ แล้วก็ก่อไฟครับ เตรียมนึ่ง ส่วนผสมของน้ำจิ้มของผมนะครับ ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดทั่วไปนะครับ ก็จะมีพริกชี้ฟ้านะครับผม มีกระเทียมครับ มีรากผักชีครับ มีมะนาวครับ เดี๋ยวเอามาตำรวมกันเลยครับ ใส่รากผักชีก่อนเลยครับ ตามด้วยกระเทียมครับ สดลงไปเลยครับ ทีเดียวไปเลยครับ ต่อไปบีบน้ำมะนาวใส่ลงไปเลยครับ ใส่ก่อนนะประมาณ2ลูกครับ น้ำมะนาวเป็นลูกมะนาวจากบ้านครูพีครับ คุณครูอธิพัฒน์ครับ อาจารย์อธิพัฒน์ก็ทำกับข้าวเก่งกันนะครับ ลองเข้าไปดูช่องอธิพัฒน์นนทภาได้นะครับผม ลูกมะนาวบ้านของอาจารย์ของท่านเนี่ย ลูกใหญ่น้ำเยอะดีจริงๆเลยครับ ต่อไปน้ำปลาครับ 2 ทัพพีพอครับ ต่อไปผมจะใส่น้ำตาลปี๊บด้วยครับ รสชาติจะได้กลมกล่อมยิ่งขึ้นครับ อย่าใส่เยอะนะครับ ประมาณนี้ครับ จะได้นัวๆครับ ได้แล้วครับ น้ำจิ้มรสชาติเจ็บปวดมากครับผม อันนี้เป็นส่วนของน้ำที่ผมจะมาต้มและคั่นนึ่งนะครับผม ผมก็จะใส่ตะไคร้ หอมแดงครับ รากผักชีครับ เดี๋ยวพอมันร้อนปุ๊บ ทำความร้อน เดี๋ยวพวก เครื่องปรุงของพวกกระดูกหมูทั้งน้ำในกระดูกหมูมันก็จะลงมาในนี้ครับ สามารถทำเป็นน้ำซุปทานต่อได้อีก ทอดนึงนะครับผม เรียบร้อยครับ ไฟพร้อม หมูพร้อมนึ่งแล้วครับผม นึ่งสักครึ่งชั่วโมงครับ ลองดูครับว่าจะเปื่อยทันไหม สรุป นึ่งหมูครับผ่านไปเกือบชั่วโมงครับหมูยังเหนียวเลยครับน่าจะเป็นหมูแก่ครับผม เลยจำเป็นต้องทำผัดกะเพราให้ลูกชายทานก่อนครับผม วันนี้ออกดึกหน่อยนะครับผมคลิป เสร็จแล้วครับผม กระดูกหมูอบสมุนไพรครับ พร้อมกับน้ำจิ้มแซ่บๆครับ ร้อนๆเลยครับผม แล้วก็น้ำซุปครับ น้ำซุปได้มาจากน้ำกระดูกหมูครับที่มันหยดลงไปครับรสชาติหอมหวานกลมกล่อมครับผม มาครับมาทานข้าวพร้อมกันครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังใจให้กับครูเกณฑ์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ งาม